สวัสดี เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับ ผมชื่อ Wissanu Jattukul นะครับ จบ เครื่องกลมขแล้วก็ต่อโทที่ บางมดนะครับ วันนี้ จะมา แนะนำ วิธีคำนวณแล้วก็ การใช้โปรแกรม Excel นะครับ สำหรับ คำนวณ Heat and Mass Balance ที่ใช้ในโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งซึ่งจะ เน้นตัว Back Pressure Turbine นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ มาดู concept ของ Back Pressure Turbine ก่อนนะครับ ก็คือ ตัว boiler เนี่ยจะผลิต steam ที่อยู่ในสถานะ superheat นะครับ ส่งไปที่ตัว turbine แล้วก็ turbine เนี่ยก็จะ ปั่นแล้วก็ผลิตกระแสไฟผ่าน generator ส่วน steam ที่ exhaust ออกมาจาก turbine เนี่ยก็จะมีแรงดันที่ ตาม process ที่ที่ต้องการใช้นะครับ ซึ่งใน process นี้ต้องการใช้ steam อยู่ที่สามสิบแปด ตัน ที่ หก bar gauge นะครับ sat steam แล้วก็ condense น้ำออกมาเนี่ย ที่ pressure ห้าจุดห้า บาร์ เก้าสิบ องศา ครับ โดยที่ steam เนี่ย จะ return กลับมาใช้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กลับมาเข้าที่ D-air ซึ่งจะดีไซน์ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้า องศา แล้วก็วน loop กลับไปที่ boiler อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าคราวนี้เดี๋ยวมาดู มาดูไฟล์ที่เป็น Excel ก่อนนะครับ ที่เราจะใช้ทำตัว Heat Balance มาดูไฟล์ Excel ก่อนนะครับ ที่ผมทำไว้ก็คือ อ่า ก็จะมี boiler นะครับ steam มาปั่น turbine แล้วก็เข้ามาที่ตัว D superheat นะครับ เพื่อลด temperature แต่ว่าก็จะมีการสเปรย์น้ำเข้ามานะครับ เพื่อที่ เพื่อที่จะลด temp แล้วก็ อ่า ส่ง steam แล้วก็อุณหภูมิที่ต้องการนะครับ เอาไปใช้ใน process ทางความร้อนนะครับ แล้วก็ได้ steam return กลับมาเนี่ยคิดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เข้า deaerator แล้วก็ feed น้ำกลับเข้าไปที่ boiler นะครับ คราวนี้ process แรกนะครับที่เราจะมาคำนวณเนี่ย ผมจะขอเริ่มที่ตัว D superheat นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนอื่นก็ ขออธิบาย กรอบสี่เหลี่ยมนี้ก่อนนะครับ ก็คือซ้ายสุดเนี่ย จะเป็น flow rate นะครับ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อชั่วโมงครับ ฝั่งขวามือบนสุดเนี่ยก็คือ อุณหภูมินะครับ ของของเหลวนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งข้างล่างซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น แรงดันคือหรือ pressure นะครับ ขวามือล่างสุดก็คือ enthalpy นะครับ จะมีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูที่ตัว D superheat นะครับ เราจะเห็น เราจะเห็นว่า steam ที่ออกมาจากตัว turbine นะครับ มันจะอยู่ในสถานะที่เป็น superheat steam นะครับ ซึ่งมวล เอ็ม หนึ่ง เนี่ย flow rate เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ แต่ pressure เนี่ยเรารู้เพราะว่า ตัว process เราเนี่ยต้องการที่ เจ็ด บาร์นะครับ แล้วก็ temp เนี่ย ขอยกมาก่อนนะครับ ก็คือ สองร้อย สิบเอ็ดจุดเก้า องศานะครับ เดี๋ยว temp ตัวนี้ก็คือจะมีที่มาอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของ turbine นะครับ ก็จะอธิบายใน ใน ในสไลด์ถัดๆไปนะครับ ส่วน process ที่สามเนี่ยก็คือเป็น process ที่ทาง ที่ที่จะต้องเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ บอกว่า steam ที่ต้องไปใช้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ตันต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ pressure ก็คือ เจ็ด บาร์ absolute นะครับ ใช้ อ่า steam ที่เป็นเป็น saturate steam นะครับ ส่วนส่วนน้ำที่จะเอามาสเปรย์เข้า อ่า desup นะครับ ก็คือเป็นสถานะ compressed liquid ครับ ซึ่งมวลของน้ำที่จะสเปรย์เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็คือจะติด สอง ตัวแปร แล้วก็ pressure ที่เข้ามาเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด บาร์ แล้วก็ temp ของน้ำก็คือ หนึ่งร้อยห้า องศา ก็คือ feed มาจากตัว deaerator นั่นเองนะครับ คราวนี้มาดูมาดูการ balance ของมวลก่อนนะครับ ก็คือมวลขาเข้าเนี่ย หนึ่งกับสองเนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ มวลขาออกนะครับ ก็คือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง จะต้องมีค่าเท่ากับ เอ็ม สาม ครับ ซึ่ง อ่าต่อมาก็คือเรื่องของ อ่า ตัว heat balance นะครับ ก็คือพลังงานขาเข้า จะต้องเท่ากับพลังงานขาออก พลังงานขาเข้าก็คือ เอ็ม หนึ่ง เอช หนึ่ง นะครับ H ก็คือ enthalpy นะครับ บวกกับ เอ็ม สอง เอช สอง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม สาม เอช สาม ครับ ซึ่งถ้าถ้า ถ้าแทนค่าในสมการเพื่อที่จะหา เอ็ม สอง เนี่ย เราจะได้ว่า เอ็ม สอง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม สาม เนี่ยคูณ เอช สาม ลบ เอช หนึ่ง หารด้วย เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง นะครับ ลองมาดูไฟล์ Excel นะครับ Excel นะครับ ก็คือ อ่าตัวนี้ก็คือขาออกนะครับของ ของ steam นะครับ จะกำหนด อันนี้ก็คือเราพิมพ์ไปเลยครับกำหนดไว้ที่ สามพัน สาม สามสิบแปด ตันนะครับ หรือ สามหมื่นแปดพัน กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ที่ pressure เจ็ด บาร์ครับ แล้วก็ คิด คิด enthalpy นะครับ ที่ sat vapor นะครับ ซึ่งเราก็ ง่ายมากนะครับ ก็คือพิมพ์ sat vapor นะครับ เราพิมพ์เท่ากับ H เอช วี นะครับ เอช วี นะครับ sat vapor นะครับ ที่ pressure กับ temp เราก็เลือกที่ pressure หรือ temp ก็ได้ครับ อันนี้ผมเลือกที่ pressure เจ็ด บาร์นะครับ ก็จะได้ enthalpy เท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วน ที่ที่ sat steam เนี่ย ที่ pressure เจ็ด บาร์เนี่ย เราสามารถคำนวณหาตัวตัว temp นะครับ ที่ T เป็นเป็น T sat นะครับ ก็คือเท่ากับ T sat ที่ pressure เจ็ด บาร์ ครับ อันนี้เราก็จะได้ครบ สี่ ตัวแล้ว คราวนี้ฝั่งข้างบน ข้างบนเนี่ย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเราไม่รู้ เรารู้ อ่า temp นะครับ ก็คือขาเข้าเนี่ย สองร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า องศา แล้วก็ pressure เจ็ด บาร์ ดังนั้นเนี่ย เราสามารถหาตัว enthalpy ได้นะครับ ก็คือ enthalpy ก็คือเท่ากับ H H ก็คือ enthalpy แต่สถานะของมันเนี่ยอยู่ในส่วนของ superheat นะครับ superheat เราใช้เราจะต้องรู้ pressure กับ temp นะครับ ดังนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน pt ก็คือ pressure แล้วก็ temp comma แล้วก็ temp เราก็จะได้ค่าของ enthalpy นะครับ อ่ามาดูในส่วนของฝั่ง D D superheat นะครับ สมมติว่าค่านี้เรายังไม่รู้นะครับ ค่า steam เข้าอ่าค่าน้ำที่จะเข้ามาสเปรย์ครับ เราไม่รู้ เรารู้ว่า pressure ขาเข้าเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ด บาร์ แล้วก็ temp เนี่ย หนึ่งร้อยห้า องศาครับ ดังนั้น เราสามารถหาค่า enthalpy ได้ เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันอยู่ในสถานะ compressed liquid เนี่ย เราจะหาค่า enthalpy ได้ คือเราต้องรู้ค่า pressure กับ temp นะครับ ซึ่ง pressure เราก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด temp ก็คือ หนึ่งร้อยห้า องศา อันนี้คือค่าของ enthalpy นะครับ แต่ค่านี้จะถูกดึงดึงมาจาก อ่า จากน้ำจาก D air นะครับ ตัวนี้ครับ อ่ะคราวนี้น้ำเมื่อกี้เราได้สมการ เอ็ม สอง ไปแล้วนะครับว่า เอ็ม สอง จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม สาม คูณ เอช สาม ลบ เอช หนึ่ง หารด้วย เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง นะครับ ผมก็เอาสมการเนี่ยมาใส่ในนี้ อ่า อันนี้ก็คือ เอ็ม สาม คูณกับ เอช สาม ก็คือตัวนี้ลบ เอช หนึ่ง ก็คือตัวนี้หารด้วย เอช สอง เอช สอง ก็คือตัวนี้ลบ เอช หนึ่ง ครับ ก็จะได้ค่าน้ำที่จะต้องสเปรย์เข้ามาในในในตำแหน่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ส่วนขาเข้าขาเข้าก็คือเรารู้ว่าน้ำขา steam ขาออกนะครับ ก็คือ สามสิบแปด ตันเนี่ยลบกับน้ำ สิบเจ็ด ตันเนี่ย มันก็คือมันก็คือน้ำขาเข้านะครับ เป็น steam ขาเข้าก็คืออยู่ที่ สามสิบหก ตันนะครับ อ่าหลังจาก